สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพสวัสดีท่านผู้หางานทุกท่านนะครับใครที่อยู่แถวจังหวัดพะเยานะ มีข่าวดีเป็นการรับสมัคร พนักงานธุรการของสำนักงานป.ป.ช.ประจำจังหวัดพะเยานะครับ รับธุรการแต่ว่าค่าตอบแทนรายเดือน สูงมากนะครับเนื่องจากว่า ค่าตอบแทนรายเดือนจะมีค่าจ้าง เดือนละ 11,500 บาท เงินเพิ่มการครองชีพชั่วคราว 1,785 บาทแล้วก็ ถ้าผ่านทดลองงาน 6 เดือนนะ ท่านก็จะรับอีกเป็นค่าตอบแทนพิเศษอีก 3,500 บาท รวมแล้วถ้าท่านเป็นผู้สอบได้นะ และได้เข้าทำงานผ่าน 6 เดือนเนี่ยท่านจะได้รับเงินทั้งสิ้นต่อเดือนนะครับ 16,785 บาท แล้วก็ ระยะเวลาการจ้าง ถ้าตามประกาศเนี่ยก็จ้างถึง 30 กันยา 65 แต่ว่าถ้าท่านผ่านการประเมินนะ ซึ่งก็เหมือนการประเมินของพนักงานจ้างแต่ละหน่วยงานนั่นแหละครับก็เขาจะต่อสัญญาไปเรื่อยๆนะ แล้วก็การสมัครของสำนักงานป.ป.ช.มีข้อดีหนึ่งอย่างคือว่า นอกจากค่าตอบแทนที่สูงแล้วเนี่ยเรื่องเส้นสายไม่มีนะครับ ไม่มีท่านหายห่วงได้ แต่จำนวนอัตราการแข่งขันก็จะสูงหน่อยครับเพราะว่าอย่างสำนักงานป.ป.ช.ประจำจังหวัดพะเยาเขารับพนักงานธุรการ1อัตรา ก็ต้องมีคนมาสมัครแข่งขัน นะครับกับท่านเนี่ยนะเยอะแน่นอนเพราะว่าอะไรครับ ดูที่ผมทำกรอบให้ท่านนี่คือสาระสำคัญนะ ถ้าที่ไม่ทำกรอบไว้คือก็อ่านผ่านๆไปได้ คุณสมบัติ ในหน้าที่1เนี่ยนะครับด้านล่างก็ มีไว้สำหรับคนที่สอบได้นะ ถ้าท่านจะ ดำรงตำแหน่งพนักงานธุรการท่านต้องไม่มี ลักษณะต้องห้ามดังต่อไปนี้นะครับ ก็นั่นคือขั้นตอนสุดท้ายนะ เบื้องต้นเอาที่ผมกรอบสี่เหลี่ยมไว้ก่อนนะครับ ถัดไปนะ คุณสมบัติเห็นไหมครับ ได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงทุกสาขา มีความรู้ความสามารถมีความเหมาะสมในการปฏิบัติงานในหน้าที่ ก็คนที่จบปวสมาไม่ว่าสาขาไหนก็ได้นะครับ จบช่างจบ เกษตรจบอะไรมารับหมดเลยนะ แต่ว่าถ้าจบสูงกว่านั้นเขาไม่รับนะครับหมายถึงว่าถ้าจบป.ตรีมา ท่านอาวุธป.ตรีมาสมัครเขาไม่รับนะเพราะว่าเขาบอกว่ารับแค่ปวส เพราะฉะนั้นใครที่มีปวสอยู่ก็สมัครได้ทุกสาขาสมัครได้หมดนะ รับสมัครที่ไหนเขาบอกว่าก็ไปสมัครที่หน่วยงานนะยื่นใบสมัครด้วยตนเองตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2565 ในวันและเวลาราชการ ก็ 8:30 นตอนเช้าถึง เที่ยงนะครับแล้วก็พักเที่ยงก็รับอีกทีบ่ายโมงถึง 4:30 นนะครับนี่คือเวลาราชการนะครับ ที่สำนักงานป.ป.ช. ประจำจังหวัดพะเยานะ 637 หมู่ 11 บ้านต๋อมเมืองพะเยานะครับแล้วก็ใครจะโทรศัพท์ไปสอบถามก่อนก็ 054 480 761 นะครับที่สำคัญ ก็คือเอกสารประกอบการรับสมัครท่านต้องเตรียมอะไรบ้าง 1 เป็นรูปถ่ายนะ หน้าตรงไม่สวมหมวกไม่สวมแว่นตาดำ2 นิ้วถ่ายครั้งเดียวกันไม่เกิน 6 เดือน 3 รูป แล้วก็สำเนาประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงนะครับและทะเบียน แสดงผลการเรียนที่แสดงว่ามีวุฒิตรงตามที่รับสมัครอย่างละ1ฉบับ ก็คือเอาทั้งตัวประกาศและก็ตัวทรานสคริปต์นะครับมาทั้งสองด้วยเขาใช้คำว่าและนะ ถัดไปครับก็สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน และสำเนาทะเบียนบ้านนะครับท่านก็เตรียมมาอย่างละ1ฉบับ ใบรับรองแพทย์ฉบับจริงนะครับ ออกไม่เกิน1เดือนเตรียมมาด้วยนะ หลักฐานอื่นเช่นใบสำคัญสมรสนะครับก็สำเนามา แล้วก็ถ้าใครเป็นเพศชายนะครับ ต้องมีเอกสารรับรองการผ่านการเกณฑ์ทหาร หรือว่าได้รับการ ยกเว้นการเกณฑ์ทหารก็เตรียมมาด้วยนะผู้ชายนะครับแล้วก็ รับรองสำเนา ลงวันที่กำกับไว้ทุกหน้าของสำเนาเอกสารนะ พอท่านสมัครเสร็จปั๊บท่านก็รอฟังว่าเขาจะประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้ารับการคัดเลือกเมื่อไหร่ซึ่งตามประกาศบอกว่า ก็ภายในวันที่ 28 มีนาคม 2565 นะครับก็ติดที่บอร์ดสำนักงานป.ป.ช. ด้วยแล้วก็เว็บไซต์ ตามที่ระบุไว้นะครับ แล้วพอเป็นผู้มีสิทธิ์สมัครเสร็จปั๊บนะก็จะมีการสอบ ก็มีความรู้ความสามารถที่ใช้เฉพาะตำแหน่งมีกฎหมายอะไรบ้างก็มีพรบประกอบรัฐธรรมนูญของป.ป.ช. ปี 61 มีความรู้เกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดินกฎหมายกฎระเบียบข้อบังคับ ถัดไปก็เป็นเรื่องของความสามารถด้านงานธุรการงานสารบรรณงานพัสดุ แล้วก็ข้อ 4 เป็นระเบียบสำนักนายก ว่าด้วยงานสารบรรณ26นะครับแล้วก็มีความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์และความรู้เกี่ยวกับสำนักงานป.ป.ช. อีกภาคหนึ่งก็คือภาคความเหมาะสมก็คือการสัมภาษณ์นะครับอีก100คะแนน นี่ท่านต้องรอให้ท่านผ่านข้อเขียนก่อนนะครับถึงไปสัมภาษณ์หลักเกณฑ์การจะผ่านก็ แต่ละภาคเนี่ยก็ไม่ต่ำกว่า60%เพราะฉะนั้น ไม่มีค่าสมัครเลยนะครับฟรี ดังนั้นเองเนี่ยใครที่อยู่แถวพะเยานะครับหรือว่าเป็นคนจังหวัดอื่นแต่อยู่ไปทำงานที่พะเยาต้องการจะลองสอบดูก็ลองสอบได้นะครับ เพราะถ้าได้ทำงานเนี่ย 16,785 บาท ใช้วุฒิปวสเนี่ยท่าน จะหาหน่วยงานไหนจ่ายอัตรานี้ยากนะครับ เพราะว่า ขนาดจบป.ตรีมาเขายังจ้างท่าน 15,000 เองนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ลองดูครับไม่มีอะไรเสียหายนะ ถ้าสอบได้ก็ถือว่าท่านมีความรู้ความสามารถ ถ้าสอบไม่ได้ก็เป็นการ ลองนะครับ ลองสนามสอบไปก่อน คนที่อยู่ในสายเส้นทางอยากบรรจุราชการ ท่านต้องคว้าโอกาสนี้ไว้นะครับ เพราะว่าเขา รับหนึ่งอัตรานะ อัตราแข่งขันสูงมาก แล้วก็หน่วยงานนี้ไม่มีเส้นนะ ก็หวังว่า ท่านที่ประสงค์จะสมัครนะครับ ก็ไปสมัครตามวันเวลาที่กำหนดเบื้องต้นนะครับ ขอบคุณนะทุกท่านที่ท่านกรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ